เอ้ยเตยเจ็ดอีบุญไอโฟนนะ นี่สาวน้อยเห็นบ่ทุกคนกับคุณหน้าคุณตาอยู่เนาะพี่น้องนี่เดี๋ยวมื้อหน้าไปเรียนน้ำสาวน้อยเนาะเพราะว่า ผู้สาว <laughs> ปิดหน้าปิดตาอยู่ <laughs> วี นี่ <laughs> เนียมกอง ฮะ โสดเด้อว่าซั่น <laughs> ตอนนี้แม่น้องดีก็ ซื้อปลาดุกนำเวียดก่อนเนาะโลนึงเพราะว่ามื้อนี้แม่นคนแบบ อ่ามาเฮ็ดนำก็สิหลายกว่ามื้อวานอีก
Này đi vô nữa.
โลเท่าไหร่
สามสิบแปด
โลสามสิบแปด มีปลาทูบ่
Bà thú à? Bà thú bà thú bà thú bắt lên.
อืม
Bà thú giúp bà thú bắt lên.
เอาปลา
Nó đi đây.
เอาปลาทูนำ
Bà thú bà thú bắt lên hả?
อือฮึ
Mà là này.
มาหยุบละ
Đi chơi
มาหยุบละ
giúp mà giúp thịt phân nó giúp đúng đấy. Ở ở nhà chứ.
เอาไปเปรงเถอะ
Ở đây mua hết.
อืม
Ừ, ngân sóng đó.
อือฮึ
Ừ,
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้น้องดีกะออกมาอ่า นาคือเก่าเนาะพี่น้อง ตอนนี้แม่น้องดีได้ขึ้นเรือแล้วเนาะพี่น้อง ขึ้นแพแล้วเนาะ เมื่อกี้นี้แม่น้องดีเอาขึ้นเองก็คือใจหวาดวิวเพราะว่าบ่กล้าเนาะ มื้อวานแม่นเขาเจ้าขึ้นให้เพราะว่าย้านเนาะ เฮาก็แบบบ่เคย เฮาเป็นผู้หญิงในมื้อวานก็มีคนหนึ่งเด้อตกเนาะ ตกไปทางพู้นแหละกำลังว่าสิลงเลยตก ดีแต่แบบบ่ได้เป็นอิหยังเนาะพี่น้องเห็นเขาเจ้าเว้าอยู่ น้องดีก็เลยย้านเมื่อกี้นี้ก็ใจหวาดวิวอยู่เนาะพี่น้องก็บ่ได้ประมาทเนาะพี่น้อง นี่ ก็คือเพิ่นมารับแล้ว ตะเบื่อกี่ละเตะเนี่ยประเนี่ย โอ้ย เดี๋ยว นี่ตอนนี้แม่น้องดีฮอดอ่านาแล้วเนาะพี่น้องนี่ ปันตะเก้งแก นี่ตะเก้งไหมกี่ ฮะ
เสียงอันบารัน
ตะเก้งมาบัดลำ โอ้จับประมาณประมาณ มันไปไหมอาการจับไหมแก
ตื้อไอ้บ่
ตื้อตื้อไหมเนาะ มันไปไหมแกกินเลย อ๋อแล้วแต่อะไรอะไรไอ้มังอะไรปะ อากีจอยอะไร อะไรปะไรสโร ตระ โอ้ แต่ไม่จ้าแก้วยุ่นแก้ว จ้าบ่ ฮะกินขนมบ่ มันไปเลยพนลามตาพนลามกินขนมบ่ แต่ดัง
ไปไปจากแก้วไป
จะแก้วจ้าบ่ อืมกูปิดอยู่เนอะ ชิลามิจ้ะ มวยโอเคจ้ามวย
จากมวยมวย
น้องดีถามว่าสิกินขนมบ่อีหยังเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าบ่กินเนาะเพิ่นว่ากินจักก้อนกินก้อนหนึ่งเดี๋ยวน้องดีสิไปเอาให้ เอาขนมไปให้ก่อนเพราะว่ามื้อวานน้องซื้อเออน้องดีก็ซื้อขนมตั้งแต่มื้อวานแล้วเนาะพี่น้อง ก็เลยเห็นน้องเพิ่นอยู่หั่นไปเลี้ยงงัว ละ ขอบใจเนอะไปเลยขอบใจ
ขอบใจ
เย้เก่งเก่งเก่งตอนนี้แม่นเพิ่นหันกันล่างเออเลี้ยงงัวบ่แม่นล้างงัวเลี้ยงงัวพุ่นเนาะพี่น้องพุ่นเนาะจบได้น้อยๆนี่เพิ่งนะน้อยๆก็ยังแบบว่าดุมันขยันเพียรแฮงพี่น้องรู้จักแบบว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงอีหยังเนาะพี่น้องพูนงัวของเพิ่นหั่นนะ สิลำตะเกงไหมแกไปลำเนาะ บางลำมากันติละ ตะเกงกี่ละอ๋อ
เมื่อกี้นี้แม่นน้องดีถามเนาะว่า
ไอ้หมอเพิ่นไงแกโรจะแก้วจะแก้ว
งัวหั้นมีจักโตเนาะพี่น้อง
ฮะ
เพิ่นบอกว่ามีแต่สองโต
ไข่
อีกโตหนึ่งแม่นของหมู่เนาะพี่น้อง
ไข่ไข่จะแก้ว ปะระ เจ้ย
น้องดีเอิ้นน้องอีกคนหนึ่งเนาะให้มาเอาขนม
น้องแก้ว
น้องเพิ่นก็เลยมาเอาเนาะเพราะว่าเห็นน้องหั้น
เอิ้นน้องเพิ่นเนาะมากินขนมเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิกล้าหรือบ่
อ่ามาเลี้ยงงัว เนาะ ก็เลย อ่า เอาขนมให้น้อง
แม่กะโมดกันแม่กะ กะโมดจึงไปไผอื่นกะยะจะอยู่นี่ ผู้สาวพี่น้อง
ไปดูประธานเอาเหรอจังไทยเหรอ
เอาละ ฮะ ขอบใจไปเลยขอบใจดัง
ขอบใจ
นี่เก่งเก่งเก่ง
แต่เป็นขอบใจแล้วจะที่เป๊ะ
เอาผู้สาวอันนะฮะ
ใจ
อ่า นี่ตอนนี้แมนเขาเจ้าเริ่มอันเกี่ยวข้าวแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าผู้นี้หันเพิ่นยังบ่ได้กินข้าวก็เลยให้เพิ่นกินข้าวก่อนเนาะเดี๋ยวน้องดีกาสิถ่ายบรรยากาศเบิ่ง พูน พูนทางพุ่นนะแมนเขาเจ้าก็ อ่าได้เกี่ยวแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าน้องดีหากะมาพุ่นได้เกี่ยวได้ครึ่งหนึ่งหากะได้ครึ่งหนึ่งเนาะ ยังอีกครึ่งหนึ่งเนาะเพราะว่าน้องดีหันไปซ่าแหน่ไปแวะซื้ออ่าของกินเนี่ยเนาะพี่น้อง
อะไร
เจอเลยเอาละ
อายุพระเราไปเช็คตักเรลาวเหรอ
เอาละ แต่พระบรูถ้วย ตา เอ๊ะ นี่ จะหน่อยแม่น้องดีสิให้เบิ่งสาวๆเนาะอันนี้แม่นเฮาสิถ่ายทางนี้ก่อนสาวๆไปอยู่ทางพูน สองแน่เมื่อยบ่ เอ๊ะ เมื่อยบ่
เออ
เออ
ไม่ได้ไก่บืดเดียวกลึก
เดี๋ยว
เดียว
บุยฮะ
เออบุยไอ้หาย หายไม่ได้เดียว
Ada jauh no pra ni kita be ni na ao lo. Nó máy hả mai nào nó.
ฮะ
Máy hả mai nào nó ao lơ tớ lộcเลยกินไม่ไป
ล็อกไอ้ลาญา
ไอ้เอ้ย
ได้ น่ะอือว่าล่ะ เอามีเหล่าไปไม่ใช่อาเต้
<laughs>
อยากเดียวเลย อยากเดียว อยากเดียว
นี่บรรยากาศสาวๆทั้งพูน
เดินปลางโตประอาดังอุ้ยโต
สาวๆหันขึ้นก่อน นี่เนาะอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศตอนเช้าเนาะพี่น้อง แต่ว่าเสียดายแต่แบบว่าแดดแห้งเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือ
ยาเตัก
<laughs> เสียดายที่แบบว่าแดดฮ้อนแต่ว่าน้องดีบ่ได้ซื้อกะแลมมาเนาะเพราะว่าถ้าฮอดอ่า ฮอดหน้าแม่นกะแลมคือสิแบบละลายเปื่อยเบิดเนาะน้องดีก็เลยบ่ได้ซื้อมาเนาะพี่น้องคันซั้นก็ได้กินเย็นๆเนาะ
អត់ យក អុយ អត់ប្រាក់
กับบรรยากาศที่แบบฮ้อน
អ៊ីន
อืมเอ๊ะมากันยาม
ញ៉ាំក៏បុយចាស់ង
อ๋อ
យឺ
เอ็มบ่จ้าแก้ว เอ็มแซ่บบ่ แซ่บว่าดังๆดูแซ่บบ่ แซ่บเว้าดังๆไปสางๆแซ่บบ่
เซฟ
นี่กินอีกบ่
กิน
กินบ่ตอนจักหน่อยกันเด้อเด้อถ้ากินพร้อมเขาเจ้าอีกเนาะโอเค เรียนหนังสือบ่
เรียน
เรียนปอนยัง
ปสอง
ปสองมาเนาะ
ปสาม
นี่เก่งแท้ดังเลยอะดังเขียนพรึงบึม
ได้
ดังโอ้เก่งเก่งเก่ง เดี๋ยวตะเวียกว่ะ เออ <laughs> มันเนาะว่าให้เนี่ยเลือเหลียงกระเจี๊ยดเนาะ ทาจิบบือ ฮะ ติพูนทางพูนเป็นผู้สาว ไปหาผู้สาวกัน เนาะเอ้ยมีผู้สาวงามๆ ผู้สาวงามมีแต่ผู้ไวๆอันนี้นะ อืม <laughs> นี่มีผู้สาวอัน ต้องมาพนายตุ้มกองระเบิดเลย
นอนเละ
<laughs>
แต่ไรเยอะตึกว่าไรหายอย่าไปนอนอยากเละ
มี สาววีสาวน้อยแล้วก็สาวลอม
ตูนไร
เนาะพี่น้องนี่น้องไหว
เดี๋ยว
เนมกล้องเนมกล้อง
โอ้ยละพี่โอ้ย เราแบบว่าลำเปร หลอมก็เช่า กบละลือได้ลำ
นี่
อีตูมยนแยะใช่ไหม
นี่ นี่สาวน้อยเนาะทุกคนกับคุณหน้าคุณตาอยู่เนาะพี่น้องนี่เดี๋ยวมื้อหน้าไปเรียนน้ำสาวน้อยเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังบ่มีเวลาเทื่อ
เป็นมาเป็นการชมลำเป็นลำจันเลย
อืม
Depan
<laughs>
Kere.
ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องก็คือเฮ็ดไปพร้อมลงไปพร้อมก็อาจสิแบบม่วนนะแบบนี้ เออตีแก เออตีแก เคยไปบนแรอินเลยโรยกลอเลย
นางเอกอันปรโร โอเค
อืม น้องวี วี นี่
ยัง
<laughs> เรียมกล้อง
ได้ว่าตัว
เนาะนี่บรรยากาศมื้อนี้ก็คือแดดแห้งเนาะแต่เช้าพี่น้อง
เอา
ฮะ
สดเด้อถ่ายรูป
โสดเด้ อว่าซั่น
มื้อนี้เงาๆในหนึ่งนะ
<laughs> โสดเด้อเอาบ่ผู้บ่าวไทยเอาบ่ เอา <laughs> ติดต่อให้เด้อ เห็นมีพี่มีพี่พี เอฟ ซี อยู่เนาะถามว่าน้องดีติดต่อให้แน่อันนั้นก็เลือกเลยเนาะนี่เนาะอันนี้ก็คือ เลือก <laughs>
โอ้ ลำอุ่นอุ่นอันกันนิ่มๆ
ก็มาสมัครได้เนาะใครอยากมักเนาะก็ต้องมาเกี่ยวข้าวซอยเป็นได้ล่ะ เกี่ยวข้าวบ่เป็นแล้วบ่เอาเนาะ <laughs>
แบบว่าสัญญาณมันแรกมันยอมสัญญาณเออแรกเหรอ
บุญละ เขาก็เขาก็สัญญาณตัวจุดซุ่มกี่แรงไปแล้ว
ยังฉันก็ว้าวุ่นเลย
<laughs>
กุหลาบ
มันดักดักอยู่แล้วเนี่ยว่าปูอู้อยู่นะ
ไพโลโอ ไม่หลับ
ฮะ
ผัดไพโลโอให้นี่
เออ
ฉันแบบเผ็ด
เป็นจันทีปะเทกจันเนาะจะมีใจ
เอ้ยฉันแบบชมเรียนนะแบบ
อันขึ้นละอันขึ้นละ
ดูใหญ่
ใจ
มาทำไมอ้อนไอ้โคนได้
มันมีเป็นแรงอันหนึ่ง อยากมันขึ้นนะ นะไปกดเงินเมื่อกี้ นะน้ำพูดนะกันนะมันจะ
ทำไมดูเป็นปกติ เจ้าจ้า ว่าละเนี่ยเนี่ยเรียนถึงมือไปเรื่องกัน
สิบแปดล้านค่ะดองยากอ่ะยัง สิบแปดล้าน มาลอมมาแล้วในอีกเลยนะ
สามแสน
สามแสนนะ
นำไก่ตาบอด ขัดแสนนึง้
พี่น้องเอ ยกระดองสาวลาวในสามแสนกีบนี่ โตใครตาบอดนี่
อยากไป สองล้าน
เรียนสองล้าน ทางชาวโลก แต่อยากที่อยากที่เราดูมันช่องใต้ ยังไง มันเสียกาย
เฮ้ยเอามาเถอะตับนายอะนะมาเอามา
มาใหม่ประหาร
เจ็บคือคือ
อาเจอันเป็นปีว่า
ไปกระกะเลย
อ๋อพอจะเกมกระกะ
บุตรละกะ
ก็คือมาตะ
บุตร
โตมาก็ต้องอมใจ
คือ
กระเด
แบบดู
ยา รับแก ไอ้เหรอ
แต่ว่า
กระรับแก
มามาพูด แต่ไปละมาเทคไฟอยู่แล้วแบบเทคแชร์
สาว
เอามาตรงนี้
อะไรกะอะไรมาเลย ນີ້ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາກ່ຽວເຂົ້າເນາະ ໄດ້ໄຮ່ໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິຂຶ້นไปพักผ่อนกินน้ำกินในเนาะพี่น้อง นี่ อ่ะ นี่ ละกายตี อยู่จะด้วยไง จีอันนี้บุญอะไร นี่หลังจากที่เราเกี่ยวข้าวแล้วเนาะพี่น้องก็คือนั่งพักผ่อนก่อนน้อยหนึงเนาะ กินน้ำกินในแล้วก็สิไปเฮ็ดเวียกต่อ นี่ผู้สาวผู้งาม อันนี้ก็คือจุมาใหม่เนาะมื้อนี้ นี่ทางนี้ ทางนี้ผู้สาว <laughs> ปิดหน้าปิดตาอยู่
โจร
อย่าพูดสิเราอย่าพูดสิเรา
โจรไปลักเขา
นี่พักผ่อนก่อน
อายุไปเออเบโอยแต่ดีอะไรไปเออเดี๋ยวไปเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเจ็ดอีบุญ ไอโฟน ไอโฟน สิบห้า Pro Max
จะมือเอะ
เอ้ย
คนเอฟซีล่า
จุ่มไป จุ่มไปอีกบ่โดนเนี่ยสิมีผัวแล้ว
มือเช้าไงไม่เจ้า
อะไรนะโยมานไทยฮูปแต่กันนะ
ตาเป็นไตไอพ่นนะ